พี่นัทธิกวัน เพิ่งมาค่ะ ตาอาจารย์ลายยังไงไม่รู้ ยิ้วเขาวะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ทวนเลขอีกครั้งนะใครอยากดูนะครับแป๊บหนึ่ง ผู้จบผู้งามเนาะ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับ เจ็ดมาล้านเปอร์เซ็นต์นะใครจะวิ่งเจ็ดน่าจะมาล้านเปอร์เซ็นต์ก็จัดการได้เลยนะครับมาเราดูเลขอีกทีหนึ่ง ชอบอาจารย์แต่งตัวแบบนี้ขอบคุณนะครับคืออาจารย์ไม่ค่อยใส่ชุดอย่างเป็นทางการเท่าไหร่มันห่อน มักใส่เจเจไหม <laughs> อย่าลืมนะครับงานบวงสรวงนะครับสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอาจารย์นอตตี้ขอเรียนเชิญทุกคนที่ตำหนักปู่ใหญ่ออน็อตนะครับอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์งานเริ่มสิบโมงเช้านะครับคือสิบนาฬิกาเก้านาทีนั่นแหละสิบโมงเช้าเด้อสี่โมงเช้ายังเมื่อเช้าเด้อ ขอเรียนเชิญทุกคนตรงนี้เลยนะครับ งานบวงสรวงปู่ใหญ่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ นะก็ขอเรียนเชิญทุกคนตรงนี้เลยนะครับ มาเด้อมาเอาบุญน้ำกันได้ง่ายจะมีลงท่านผู้ใดยังไม่ให้ลงท่านจังมาเด้อนะครับเด้อมารวมกันนะ น้ำหนักอ่อนลงบ่จ้าคือเป็นลงตัวแม่นครับจอยลงครับ <laughs> เป็นโรคไตช่วงเมื่อกี้แหละเลยจอยลงไตหาหัวจาม อ่ะเอาออมสินก่อนแคบออมสินก่อน ตรงกับวันอะไรวันหยุดไหมเอาไม่มั่นใจ <laughs> เอา เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โทรศัพท์ข่อย อ๋อไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันตรงกันหยุดไหม ไม่รักได้ไงเทเวลาเดินดินใส่ยังไงก็ดูดีนั่นแหละอยากไปค่ะ ยินดีต้อนรับเลยนะครับหนูก้อยซ่า ผมอยากบูชาทำไงบูชาอะไรพี่ปู่เวทหรือว่าธูปอ่ะพี่พิมพ์คำว่าสนใจแล้วก็ทักไลน์อาจารย์มาครับพี่ลองพิมพ์สนใจดู ไลน์ผมจะเด้งติ้งไปในแชทพี่ก็ add มาแล้วก็บอกว่าอยากบูชาปู่เวทก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าถ้าธูปชุดหนึ่งมีอยู่เก้าแท่งก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับอืม กำไรรุ่นแรกก็ห้าเก้าเก้านะครับ อใจดีไม่เคยขิงใครเลยคือออน็อตมีบางคนให้เลขเจ้าภาพใหญ่กับอาจารย์บอลนะครับ ก็อย่างที่บอก อุดมการณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นตั้มนะตั้มกับอาจารย์นี่ก็อายุเท่ากัน ก็ อุดมอุดมการณ์ของเรา คือตั้มเนี่ย เวลากลางคืน เวลาเช้าตั้มไปเข้าเวรที่ ที่อบต เวลากลางคืนตั้มไปร้องเพลงเวลาว่างตั้มไปน้ำท่วมกับอาจารย์นะครับตั้มมีลูกติดคนหนึ่งนะพรุ่งนี้จะถ่ายรูปให้ดูนะครับ ก็มีรูปหมดแล้ว ไปงานก็ไป วันพุธเออวันพุธไปส่งเดี๋ยว ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็ไปเจออาจารย์ได้นะครับ น้องตั้มตอนนี้ยังไม่ได้เข้าบ้านหรอกเพราะว่ามีคนเห็นนั่งกอดเข่าอยู่ที่เดิมนะครับ เมื่อคืนก็มาหาเมื่อคืนหมาหอน เลขนี้อ่ะบอกไว้เลยว่าเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราดูเลขธูปไปพร้อมกันขอบคุณคนตอนนี้ สี่พัน ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาอาจารย์ขออย่างหนึ่งได้ไหมขอคนละแชร์ตอนนี้ กดแชร์ให้อาจารย์ครับ กดแชร์ให้อาจารย์คนละหนึ่งแชร์ครับ ตั้มอายุยี่สิบเก้าย่างสามสิบครับเกิดวันที่ยี่สิบมีนาสองพันห้าร้อยสามสิบหกอ่ะเลขเอ้ยบางคนยังไม่เห็นเลขรถตั้มกับเลขเลขรถตั้มวันนี้ออกราวสี่ตัวตรงนะครับ เลขรถตั้มวันนี้ออกราวสี่ตัวตรงครับ แล้วก็เลขฝาโลงครับอ่ะบางคนเผื่อยังไม่เห็นนะครับ ราววันนี้ออกนี่ครับสี่ตัวตรงเลยวันนี้แล้วก็เลขฝาโลงตั้มนะครับอ่ะแคปไว้ให้หน่อย ก็สงสารมันนะ เนี่ยผมสงสารมันนะเนี่ยจริงๆวันที่สองจะไปอุบลกัน ยังไม่ได้ไปด้วยซ้ำ ไม่มีใครเชิญวิญญาณกันหรออ้าวจะเดี๋ยวอาจารย์เสร็จ งานอะไรก่อนอาจารย์จะให้พ่อแม่ไปเชิญนะครับอ่าไปทำตามพิธีอีสานคือใครไปเชิญตั้มก็ไม่ไปนอกจากแม่กับพ่ออืมกับโพดอยู่ อ่ะ ไปดูเลขธูปครับพร้อมกันเลย เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ เซอร์ไพรส์ไหมล่ะเลขเน้นเราอะไร อันนี้เจ็ดหนึ่งหนึ่งใช่ไหมเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองไหมอ่ะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ เลขธูปเซอร์ไพรส์ไหมครับเดี๋ยวแป๊บนึงขออนุญาตถ่ายรูปก่อน แป๊บนึงนะ อืม เซอร์ไพรส์ไหมครับ เซอร์ไพรส์ไหมครับ เลขธูปกับเลขเราเซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ไหมเนี่ย เซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ไหมตัวเดียวกันทั้งนั้นเลยเซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ไหมอืมแคปหรือยัง แคปหรือยัง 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 เซอร์ไพรส์ไหม น้องตั้มเขียนบ่น้องลาเอ้ยนาซีแมนครับเพราะผมสวดนานมาก ผมสวดคาถาพ่อผมนี่โอ้ยหลายจบเลยเมื่อกี้ อืม ชุดเต็มก็เห็นแล้วเนาะ เนี่ยชุดเต็มชุดเต็มอยู่นี่นี่ ชุดเต็ม อืม ผิดถูกอาจารย์ไม่รู้นะครับก็ อ่ะมาเรามาขอขมากรรมกัน เนาะทุกคน ตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นนะครับก็ จะ